เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นักฟ้าที่เบื้องบนต้องมาร้องไห้เพราะใคร หรือฟ้าสงสารคนอย่างฉันถูกหลอกเรื่อยไป ถูกเขาลวงเขาลวงหัวใจ เอาไปต้มยำทำแกง ฝนฟ้ากระหน่ำเสียงฟ้าคำรามดูน่ากลัว น้ำตาฟ้าหลั่งมารดตัว รดหัวใจฉันจนชา ฉันคงผิดหวังมีเคราะห์กรรมไรวาสนา เขาเลยไม่รักไม่ยอมพูดจา หลอกลวงให้ฉันต้องตรม ฉันมันคนซื่อ ไม่เคยฝึกปรือในเรื่องความรัก เพิ่งเคยได้รู้เพิ่งเคยได้ลองเพิ่งเคยรู้จัก สุดท้ายต้องมา อกหัก ไม่รู้จะดามยังไง เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาให้ฉัน ฟ้าสงสารและคงผิดหวังที่ชักนำให้ฉันพบเธอ น้ำตาที่ไหลจากความตั้งใจไม่ได้พลั้งเผลอ ชาตินี้เข็ดแล้วนะ ไม่อยากเจอหน้าเธออีกเลย น้ำตาที่ไหลจากความตั้งใจไม่ได้พลั้งเผลอ ชาตินี้เข็ดแล้วนะ ไม่อยากเจอหน้า เธอ อีกเลย
น้องฟอร์ดนะครับ tvk หนึ่ง นะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมจริง ๆ นะครับ ลูกคอนี่ร้อยแปดชั้นจริง ๆ นะครับ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับ โค้ชบานครับ ฟังแล้ว
ต่อไปนี้ทุกครั้งเวลาฝนตกจะนึกถึงฟอร์ด เพราะว่าเป็นน้ำตาฟ้าที่เพราะมากนะคะ ก็เห็นเห็นการพัฒนาการของฟอร์ดมาทุกๆรอบนะคะพี่กบ วันนี้ดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนโค้ชซานินะคะ ที่น้องฟอร์ดทำได้เต็มที่ แล้วก็ขอยืนยันว่าเสียงอย่างเนี้ยหายาก หายากจริงๆนะคะ การที่เด็กผู้ชายสักคนจะมีแก้วเสียงของเด็กผู้หญิงผสม แล้วก็ร้องออกมาได้ลูกคอ สิบแปด ชั้นแบบเนี้ยหายากมากๆนะคะ รักษาความละเอียดละออในการร้องเพลงแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็อยากให้เพลงนี้เป็นเพลงของเขาจังเลยเนาะ
ขอบคุณครับโค้ชบานครับ โค้ชตูครับ
ครับผม อย่างที่พี่ปานบอกจริงๆนะครับ ชอบแก้วเสียงของน้องมาก เป็นคนที่ร้องได้ใส แล้วก็ซื่อเหมือนในเพลงฮะ ฟังแล้วรู้สึกเป็นคนซื่อจริง
อืม
ๆ แล้วก็อกหักจริง ๆ อายุเท่านี้เคยไปอกหักที่ไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ
เขาร้องได้ดีทั้งเพลงช้าซึ้ง
อืม
แล้วก็ทำให้ผมอินกับมัน แล้วก็คนดูทั้งหมดเนี่ย ผมว่าเขาสะกดเขาอยู่ แล้วก็เอิ่มเสียดายนะ มีท่าเท่งมงในเพลงก่อนหน้านี้ที่เขาจะจะมีท่าเต้นของเขา
ใช่
เพลงนี้
เป็นโสดทำไมจำได้ดิฉันจำได้
ไม่มีเต้น ใช่ใช่ใช่ท่ายังไงนะ เท่งมง
เป็นโสดทำไมอยู่ไป
<laughs>
<laughs> เอวกับไหล่อ่ะ
ครับผมขอบคุณครับโค้ชตู่ครับ
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าไม่ได้เต้น แต่ว่าวันนี้ถึงเขาร้องซึ้งๆ ก็กินใจมากครับเยี่ยมมากครับ
เออ
ครับผมขอบคุณครับโค้ชซานิครับ
เออก็ตั้งแต่อยู่กันมานะคะ ตัวพี่เองเนี่ย พี่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเป็นโค้ชพี่ก็คิดว่าตัวเองเป็นพี่สาวมาตลอดนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่พี่เห็นพัฒนาการในการร้องเพลงของฟอร์ดเนี่ยฟอร์ดก็จะทำดีขึ้นเรื่อยๆ หลายครั้งที่เราอยู่ด้วยกันมาแล้วก็ฟอร์ดก็กดดันพี่ก็รู้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความอายุเท่านี้เก่งมากแล้วที่แบบมายืนอยู่ตรงนี้ได้ วันที่ฟอร์ดร้องไห้เป็นวันแรกที่พี่รู้สึกตัวเองว่าพี่อยากจะบอกฟอร์ดว่า ถึงวันนี้จะไม่ใช่วันของฟอร์ดหรือจะเป็นวันของฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่ แต่ให้คิดว่าทุกครั้งที่ขึ้นมายืนร้องเพลงบนนี้คือถ้าเราร้องให้ตัวเองมีความสุขได้แล้วทุกคนที่ฟังเราจะมีความสุข เป็นสิ่งที่พี่พยายามบอกฟอร์ดมาตลอด พี่ไม่รู้ว่าเด็กอายุเท่าฟอร์ดจะจะเข้าใจมันไหมแต่พี่คิดว่าสักวันหนึ่งจะเข้าใจมันได้ดี ความกดดันทั้งหมด อะไรก็แล้วแต่ เอามันมาเป็นแรงผลักดันตัวเอง ให้อยู่บนเวทีนี้ได้นานที่สุดค่ะวันนี้ทำได้ดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับโค้ชซานีนะครับ